Hi everyone, in this video I'm going to show you how trouble, trouble, trouble of my two kittens during I cutting the cardboard box. To make a hole like this, make a hole like this the, for the cat to play that is very really easy and simple, but see inside how trouble they are. สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำมาเจาะช่องรูของของกล่องเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเจาะละสองข้างแต่ไม่พอเดี๋ยวเจาะอ,อีกรอบหนึ่งตอนนี้เตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะคะก็จะมีนี่เลยแล้วก็มีตัดจริงๆเราไม่คัตเตอร์หาไม่เจอนะคะแล้วก็นี่เลยกล่องทำวงนะคะแล้วก็ทำเป็นรูปต่างๆนะก็จะแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้จะขอเอาแมวออกไปจากตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่ามาวิ่งเล่นจังเลยนะคะเราคงจะต้องดูดิคันดูข้างในดูพวกมันกับกล้องของคุณไม่ฉันอยากทำอีก่าหมูกรอบจะทำจะทำรูเพิ่มนะคะคือคือตรงนี้ที่บอกไว้นะ แต่อันนี้คือทำไปแล้วแต่จะทำให้รอบเลยคราวนี้นะดูเดะไม่ออกมาเวลาเราไม่เล่นนะก็ไม่เล่นนะออกมาเดี๋ยวนี้หมูกรอบออกมาเดี๋ยวนี้ดูตาดูตาเขาดูตาเขากรหมูกรอบออกมานี่เลยอ,ออกมานี่เลยออกมานี่เลยออกมานี่เลยมาออกมา เอาเอาเข้าไปหยอกกันละแล้วแม่จะได้เจาะช่องไหมเนี่ยโหนอนสบายใจเฉบเลยหมูกรอบ Buckle, come out. Come out, this. Oh, he's not interested. Not interested. Can you get him out? What? what? Can you get him out of the box? Why don't you just let him come out of the box when he's ready? He's cleaning himself. は <laughs> <laughs> い行こう。あいこ <laughs> สีเขียวเลยนะคราวนี้นะอยู่ในกล่องนะอยู่ในกล่องตาสีเขียวเลยนะ โอ้โหแออบเลยทำให้มันบลีดอีกแล้วเลยจะไม่ได้ทำเลยกรอบเนี่ยเลยจะได้เลยจะได,เะได้เลยจะได้ดูแค่หมูกรอบนะเนี่ยกรอบออกมา <Ow. S 2> กรอบไ <Ow. S 2> อกรอบ <Ow. S 2> กรอบน้อยกรอบอนอนละนอนเฉยเลยหมูกรอบ <laughs> oh, uh, uh, I No, it, uh, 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 No, be nice. Oh, Look what you did, girl. Look, you made blood again. แมวติดยาแมวติดกรองแหมพอเขาจะทําอะไรนี่แบบไม่ออกมาเลยนะเฮ้ย <Hey. S 2> ไอ้กรอบมุกรอบ he's not coming out of the box <No. S 1> <there. S 2> he didn't have anything inside He's oh. looking at the shadows and the light in there. <laughs> ไอแมวติดกลองลายาครับอุ้ยในที่สุดก็ออกมาได้ไปเลยไปเล่นเลยไปเล่นกับมิซซี่เลยเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะพึ่งมานะไอ้เจ้าแมว มาแล้วไมล่ละไอ้กอบไมล่ลวไอ้กอบไมล่ละไอ้จอมป่วนไอ้กอบจอมป่วน เดี๋ยวแม่ทำช่องอันนี้ให้อ้าวเอาอันเล็กๆเวลาเวลานั่นจะได้แค่แบบ หย่อนขาออกมาเขีย่ยเขีย่ยนะกรอบนะไม่ต้องเข้าได้ไอช่วงเนี้ยนี่แน่เอาวันนี้ด้วยเอาวันนี้ด้วยเอาง่ยๆแบบนี้เลยไปไปหาพ่อปะไปหาพ่อรบอ้อ้นะพอเจาะรูเสร็จแล้วก็จะอุ้ยรูเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะ โก้เดี๋ยวมันทำเลยเอาตรงนี้ก่อนเนีน่ยอย่ามาอย่ามาเอามาอีกแล้วหมูกรอบ หมูกรอบหมูกรอบอยู่ข้างในอีกแล้วออกมาตัวป่วนตัวป่วนตัวป่วนออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้ Was back Yeah อยู่ในนี้นะกรอบอยู่ในนี้ <c oughs> ไม่อยากเอาไมดเจาะอยู่โดนเพราะว่าไอ้เจาะกรอบอยู่ข้างในออกมา งนะบ้านแมวนะบ้านแมวทําได้ง่ายๆนะคะจากกล่องจากกล่องนะจากกล่องลงังแมวตั้งไว้ข้างล่างละเดี๋ยวไอ้เจ้ากรอบมาถ้าจะเข้ามานาะนต้องกระโดดนะคราวนี้นะบ้านแมวทําเองง่ายๆนะคะจากกล่อง อย่าเด้อไอ้กอลไอ้กอลก็ไมกแล้วดูดูดูนี่ไปละไปละไปทีเจาะได้ทีมาทีหยุดที ได้ยินเสียง่ะสิเนี่ยี่เธอจะนอนอ b เด็กมูกรอบก็ไปไปเล่นกับมิซี่ไปไปเล่นกับมิซี่ไป นางจะได้ยินเสียงเสียงตัดกระดาษนางก็สนใจนี่เป็นเล่นของเล่นเลยเว้ยม้วนอแต่กับของเนะี่ย อ้าวเข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้วค่ะอันนี้เขาจะเป็นข้างในใชั้หมอ่ะมาอีกแล้ว จะได้ทำไหมเนี่ยจะได้ทำไหมเนี่ยกอบกอบอยู่นี้เลยพี่กอบอยู่ในกองกอบ มากันหมดทั้งสองตัวแล้วนะคันนี้จะได้ทำเนี่ยให้นางเล่นไปก่อนแล้วกัน in. เดี๋ยวเราไปเอากล่องอื่นมาทําดีกว่านะคะเอามาต่อมาต่อค่ะพอเราเดิอนออกไปนางก็นางก็สองนางก็ออกไปด้วยนะเมื่อกี้นะ,ะได้โอกาสเลยเวลาอก็ระวังด้วยนะคะหนาไม้ครับหมูกรอบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาให้ดูตอนทำเสร็จแล้วกันนะนะคะเหมือนจะกวนจังเลย Melted clung. I got Melted clung. <laughs> <laughs> <God. laughs> <laughs> to the one in five young Americans who have holds a favorable view of communism, how can this be? What's going on? I think the big get has a lot to do with that. I got Melted clown. Melted clown. And the last chapter right, is. ไปช่องอยู่ตรงนู้นก็ไม่ออกไปเนาะมามา